ณเดชน์สวนคืน หลังประกาศขึ้นชกมวยแล้วเจอแซะแรงปมโรคหอบ พระเอกดังณเดชน์คุกิมิยะรู้ลิมิตหลังประกาศขึ้นชกมวยแล้วเจอแซะแรงปมโรคหอบ เจ้าตัวอธิบายว่าที่เขียนไปก็คือจะเห็นว่าตอนท้ายก็แค่อยากจะขอบัตรดูมวยข้างสนามเฉยๆผมไม่ได้จะไปต่อยกับใครหรอก ผมต้องใช้หน้าหากินอยู่ แต่ถ้ามีโอกาสในชีวิตจริงๆก็คงจะสนุกดี ถ้าเราได้ซ้อมได้ชก เพราะเราก็เด็กเทควันโดเก่าเนาะ เราก็เคยเรียนเคยแข่ง ไม่กลัวเสียโฉม มันก็กดมีพวกสนับศอกสนับเข่ามี head guard แสดงว่าเราก็รู้ลิมิตตัวเอง คำถามจากนักข่าวก็รู้นะบางทีอาจโดนกลิ่นทินเนอร์ควันสี smoke บางทีก็ไอหลอดลมก็ตีบแล้ว ที่คนโฟกัสกางเกงสั้นมันมีสั้นกว่านี้อีกครับ เมื่อไหร่ลง เอาพอแค่นี้ก่อนครับ ยิ้ม